ตอนท่อนไม้พระราชา
<laughs> โอ้โห ตอบได้อีกแล้ว เอาละอีกคำถาม ลองดูอะไรเอ่ย เมื่อจะใช้เอาไปทอด เมื่อจะจอดเอาไปทิ้ง
สมอเรือ
โอ้โห ตอบได้อีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้แหละ ท่านเทวินทะต้องจบปัญญาอย่างแน่นอน อะไรเอ่ย มีหูสองหู มีขาสองขา เวนหนักหนา เอาขาแยงหู
ปิ่นโตพะยะค่ะ
<laughs> ก็ต้องยอมท่านเทวินทะแล้วละสมแล้วที่เป็นจตุพราหมณ์ที่มิถิลาภาคภูมิใจ เอาละทหารเอาเหรียญทองมาหนึ่งหาบบำเหน็จให้ท่านเทวินทะ
พะยะค่ะ
นี่ท่านเทวินทะได้ข่าวมาว่าในเมืองของเราเนี่ยมีเด็กน้อยเจ้าปัญญาคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามโหสถคอยช่วยเหลือชาวบ้านร้านตลาดแถมยังสร้างสถานีการค้าที่ชื่อว่าเทวศาลาขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างเมืองข้าเองอยากได้ผู้มีปัญญาและความสามารถมาช่วยงานบ้านงานเมืองอยู่แล้วถ้ามีความเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไงล่ะฮะท่านเทวินทะ
เรื่องนี้ฟังหูไว้หูดีกว่าพะยะค่ะ เพราะไม่แน่ว่าเด็กน้อยที่ว่าจะฉลาดจริง สมคำร่ำลือหรือเปล่าหม่อมฉันว่าเราควรทดสอบเจ้ามโหสถอะไรเนี่ย ด้วยปัญหาชาวดีกว่าพะยะค่ะ
ดีดีแล้วท่านเทวินทะมีปัญหาชาวอะไรที่จะทดสอบปัญญาเจ้าหนูน้อยมโหสถนี่ล่ะ มีอะไรหรือโอ้ โอ้ โอ้โอ้ฮะ
ฮะ
<laughs> โอ้โหโอ้โหนี่โดนใจจริงๆเราเองอยากรู้เหมือนกันว่าเด็กน้อยเจ้าปัญญาที่ว่าจะจนปัญญาเมื่อเจอปริศนาข้อนี้หรือเปล่า <laughs> แหมดีจริงๆ
อะไรเอ่ย เด็กๆนุ่งขาว สาวๆนุ่งเขียว แก่ๆนุ่งแดง
พริกขี้หนู
อ้าว ไม่ตอบอีกแล้วเจ้าอ้วน
ไม่รู้ดิ
มานี่ มาโดนดีดมะกอกซะดีๆ
โอ้ไม่เอาแล้วหน้าผากฉันบวมไปหมดแล้วพวกนายขี้โกงรู้คำตอบกันหมดแล้วนะสิ โอ้ยแกน่ะเงียบเลยเจ้านกบ้า
มโหสถรับราชโองการจากพระราชา
ฉันนี่แหละมโหสถจู่ๆมีเหตุอะไรถึงมารับสั่งถึงฉันล่ะ
พระเจ้าวิเทหราชได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานานจึงพระราชทานคำถามมาทดสอบชาวถ้าเจ้าตอบได้พระเจ้าวิเทหราชจะประทานเหรียญทองหนึ่งหาบใหญ่แต่ถ้าเจ้าตอบไม่ได้จะต้องถวายเหรียญทองจำนวนเท่ากันสู่ท้องพระคลัง
แล้วปริศนาอะไรเกี่ยวกับท่อนไม้อันนี้ล่ะพี่ชาย
ปริศนาแสนง่ายเพียงเจ้าทายได้ว่าด้านไหนของท่อนไม้อันนี้คือโคนต้นไม้ด้านไหนคือปลายกิ่ง
เล่นไม่แฟร์นี่แบบนี้ปล้นกันชัดๆเลยอุ๊บ
พี่ชายช่วยพาฉันเข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชทีสิ
รุหรามากเลย โอ้โหยในรั้วในวังนี่สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
สวยจนไม่เหมาะให้เจ้าอ้วนเข้ามาเหยียบเลยอะ
หน่อยว่าไงนะจุกะไหนลองพูดอีกทีสิ
อุวันนะจุกะสำรวมหน่อยได้มา
ได้
มาแล้วเหรอมโหสถ เอ๊ะปราดใหญ่ไงตัวเล็กจิ๋วอย่างนี้ล่ะฮะ
กระหม่อมเห็นว่าความเป็นปราชญ์ไม่ได้ถูกจำกัดที่ขนาดตัวหรือว่าอายุหรอกพะยะค่ะ ดูแม้แต่ท่านที่ปรึกษาของพระองค์ก็ยังดูอ่อนวัยอยู่เหมือนกัน
เจ้าเด็กน้อยอวดดี อยากรู้จังว่าปัญญาจะดีเหมือนที่อวดหรือเปล่า
สกัดดาวรุ่งเห็นเห็นเลยอ่ะ
แกล้งเด็กชัดๆ
เจ้าหนูนี่โชคร้ายจริงๆเนาะ
เฮ้ย เบื่อเสียงนกเสียงกาพวกนี้จริง ๆ ตัวเองรับราชการในรั้วในวังมานานกว่า แต่เห็นข้ามาแรงและอิจฉากันนะสิ
เอาละเอาละพอกันได้แล้ว ไหน มโหสถ เจ้าคิดออกหรือยังว่า ด้านไหนโคน ด้านไหนปลาย
พี่ชายช่วยเอาน้ำใส่กระมังให้ฉันหน่อยสิ
เอ๊ะมโหสถจะเอามาทำอะไรนะเอ๊ะ แบบนี้หรือเปล่านะ
ไอ้รู้นะคิดอะไรอยู่จะอ้วนคิดอะไรไม่เข้าท่า
เชิญทุกท่านพิจารณา ฉันคิดว่าด้วยปัญญาของทุกท่านคงรู้แล้วว่า ด้านไหนปลาย ด้านไหนโคน
เอ๊ะด้านไหนอ่ะ
ใช่อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะ
ใช่
จริงแล้วต้องวัดค่าปริมาตรของไม้มาคำนวณหาความแน่นหนาซะก่อน แล้วค่อยๆเอ้ยเป็นไปไม่ได้อะ
โอ้ยอย่างนี้นี่เองอะด้านหนักคือโคน ด้านเบาก็คือปลายต้นไม้เฮ้ยช่างคิดจริงๆเลยมโหสถเนี่ย
แหมยอดมากยอดมาก ฉลาดสมคำล่ำลือจริง ๆ อย่างนี้สิเรียกว่าใช้ปัญญาจริงๆน่ะ
ไม่เหมือนบางคนที่น้ำท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
ถ้าเจ้าตอบได้พระเจ้าวิเทหราช จะประทานเหรียญทองหนึ่งหาบใหญ่อาห้ามอาหันอันตัวเรานี่ก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มความคิดนี้ซะด้วยนะ จะให้เราจ่ายเองก็กระไรอยู่
เออจ่ายเองเงินเดือนของหม่อมฉันยังไม่พอจ่ายเลยพะยาค่ะ
โดนสั่งสอนสมั่งเจ้าพรามจอมเชิด
เป็นยังไงล่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
เจ้าเทวินทะตัวหดเล็กเท่าไม้จิ้มฟันเลย
ไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะ หม่อมฉันคิดว่าทายปัญหาแล้วเอาเหรียญทองมาเดิมพันได้เสียกัน ไม่ว่าหม่อมฉันจะได้ทอง หรือพระองค์จะได้ก็เป็นสิ่งไม่ดี ไม่ต่างกับการเล่นพนัน ถ้าจะลับสมองลองปัญญากันก็ถามตอบกันสนุกสนุกอย่าเอาเดิมพันเข้ามาเกี่ยวข้องเลยดีกว่าพะยะค่ะ
ดีดีมโหสถเจ้านี่นอกจากจะฉลาดแล้ว จิตใจยังดีงาม สมกับที่เป็นปราชญ์อย่างแท้จริงเลย
ขอบพระทัยฝ่าบาท
เอาล่ะเอาล่ะในเมื่อเจ้าว่าอย่างนั้นแล้วข้าถือว่าการเดิมพันเป็นโมฆะกันแล้วกันนะ แต่ยังไงซะรางวัลก็คือรางวัลข้าขอประทานเหรียญทองให้มโหสถ และผู้ติดตามคนละหนึ่งกำมือเลย
ผู้ติดตามก็หมายถึงพวกเรานะสิ ว้าว งานนี้รวยรวยรวยโอ้รวยแบบไม่รู้
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ